ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ ตลาดงัวบ้านห้วยฝ้ายพัฒนาครับอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องโอ้โห เปิดประสบการณ์ครั้งแรกครับที่ผมมาแบบนี้พี่น้อง ป๊าดโธ่ บรรยากาศงัวหลายอีหลีครับ มีตลาดนัดใหญ่นะพี่น้องครับป๊าดงัวพี่น้อง ครั้งแรกที่ผมมาแบบนี้ครับ โอ้งัวงัวป๊าดคักงัวหลายคักหลายเนี่ย คุณคุณพ่อกับแม่ย่างนำพุ่นครับรถใกล้รถไอติมพุ่น เบิ่งบรรยากาศนำกัน อื้อหืองัว ตัวตัวงามครับ เอองัวมีแต่ตัวงามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนะ เห็นไหมนี่คุณพ่อครับคุณพ่อกำลังถามงัวเพิ่นอยู่ งัวตัวนี้งามครับพี่น้องงัวแม่ตัวนี้งามงามครับ อ๋อพุ่นน่ะพี่น้องครับมีแต่งัวทั้งนั้นเลยครับ ไปเอาย่างบรรยากาศไปเรื่อยๆ โอ้งัวเป็นร้อยๆตัวแล้วครับพี่น้องครับ ร้อยตัวเนี่ยผมว่าบ่อยู่แล้วครับนี่ โอ้หลายอีหลีครับ เป็นครั้งแรกที่ผมมา สถานีสถานีแบบนี้เลยพี่น้องครับ อยู่ที่ถนนใหญ่ระหว่างเส้นอำเภอตะการพืชผลกับอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมนะครับนี่ โอ้ หลายอีหลีครับ เดี๋ยวเฮาย่างเรื่อยๆนี่ก็กลุ่มบักใหญ่เลยตัวหนาวนี่ กลุ่มบักใหญ่เลยครับ อื้อหือ ป๊าดนี่ครับนี่ก็กลุ่มนี่น่าจะน่าจะมาจากที่เดียวกันครับ ตัวบักใหญ่เลย อื้อหือ แต่ละคุณแม่ไปนั่งทางไหนล่ะพี่น้องเออคุณคุณคุณแม่นั่งอยู่ ตัวหนาวครับอยู่ในร่มตัวหนาวพุ่น พ่อกำลังเดินถามราคางัวอยู่ คุณพ่อก็มาหาซื้องัวนะครับพี่น้องครับ โอ้หลายอีหลีพี่น้องครับ งัวแม่นี่ก็งัวตัวนี้ก็แม่บักใหญ่เลยครับพี่น้องโอ้เขาก็สวยมากครับพี่น้องครับ บรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เปิดประสบการณ์ใหม่ครับ ตื่นตาตื่นใจขนาดพี่น้องเอ้ยวัวหลายขนาดครับ สงสัยน่าจะเป็นตลาดที่ว่าใหญ่ที่สุดเลยครับในในเขตในละแวกนี้ครับพี่น้อง โอ้หลายดีครับ ผมสะออนแต่กลุ่มนี้ไหมพี่น้องป้าดโถ ลูกงัวกับวิตาตัวงามครับนี่ไหมกลุ่มนี้ไหม พี่น้องตาสะออนครับ ที่นี่ประมาณเกือบยี่สิบตัวแล้วครับนี่วัวน้อยๆกับนี่วัวกำลัง สามสี่ตัวขนาดนี้นี่ตัวงามครับ นี่คุณพ่อก็เดินหางัวอยู่ มีหอดมีหอดควายหน่อยครับตัวนี้ควายหน่อยตัวหนึ่ง อ้าวสะออนครับพี่น้อง พ่อได้ได้งัวไปแล้วพ่อ โอ้อยู่รถไปเดี๋ยวไปเบิ่งภาพไปเบิ่งคุณพ่อได้งัวตัวหนึ่งครับพี่น้องขึ้นรถ ไปบรรยากาศ รถคันนี้กำลัง เอางัวกลับแล้วครับแต่ได้เต็มรถเลย โอ้คุณพ่อก็จอดรถลึกเลยเนาะโอ้เต็มรถเลยครับ เต็มรถเลย คุณพ่อได้งัวอาจจะเป็นงัวแม่ครับเป็นตัวหนึ่ง ก็จอดรถลึกเลยเนาะงัวแม่แหละมั้งครับ งัวแม่ คุณพ่อได้งัวแม่สาวไปตัวหนึ่งครับ นี่แหละ
บาทไอ้พวกมาขอกูอีกสองร้อยวันข้าวคนจับไปไว้
โอ้ไหลดิ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งโซน วัวกำลังหาดูว่าตัวงามๆอยู่ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ไปเรื่อยๆก่อน บรรยากาศบรรยากาศ โอ้พี่น้องเอ้ย ร้านตายดีครับ มีทั้งวัวมีทั้งควายเลยครับพี่น้องครับ มากลุ่มนี้คือเก่าโอ้ยกลุ่มนี้ไหมคือโตงาม นี่ครับ กลุ่มนี้มีแต่ตัวงาม โอ้ตัวนี้ตัวงามพี่น้องครับ ตัวนี้น่ะเป็นวัวแม่เนี่ยตัวที่ว่าเขาเกาอยู่น่ะพี่น้องป๊าดตัวงามครับ วัววัวแม่วัวแม่เลยป๊าดตัวตัวบักใหญ่หนึ่ง ขาก็ใหญ่ครับ ตัวก็ใหญ่ โอ้เป็นตาซื้อไปเป็นแม่พันธุ์แท้นี่แหม ตัวนั้นพี่น้อง อื้อหือตัวนี้มากครับสวยสวย ตัวนี้สวยเลยแหละ ถูกตาขนาดเลยตัวนี้นะ อ๋อตัว โอ้ผมชอบงัวตัวนั้นเลยพี่น้อง แต่ผมบ่บ่กล้าเข้าไปใกล้เขาครับ เพราะตัวใหญ่เกิน